จนภัยในป่ามหัศจรรย์ตอนที่ 6 เขาวงกตคริสตัล ไอ้น้ำดูนี่สิก้อนเมฆร้องอย่างตื่นเต้น เขากับพี่สาวกำลังก้มลงมองลายแทงแผ่นเล็กที่ได้มาจากดอกไม้หัวเราะคิกคัก ทันใดนั้นลายแทงก็ส่องแสงสว่างวาบขึ้นมา ภาพบนกระดาษเปลี่ยนจากเส้นสายธรรมดา กลายเป็นภาพของเกาะลอยฟ้าที่มีโครงสร้างบางอย่างส่องประกายระยิบระยับเหมือนเพชร แสงสีรุ้งสาดส่องเข้ามาในห้องนอนอีกครั้ง รถผจญภัยสายรุ้งลอยมาจอดเทียบที่หน้าต่าง พร้อมกับพี่หมีบูบูที่ชะโงกหน้าออกมา โอ้โห ดูเหมือนว่าลายแทงจะเลือกที่หมายต่อไปให้พวกเธอแล้วนะ นั่นคือเขาวงกตคริสตัลไงล่ะ รถสายรุ้งพาเด็กทั้งสองทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง คราวนี้สูงขึ้นไปกว่าสวนลอยฟ้าที่เคยไปเสียอีก จนกระทั่งพวกเขาเห็นเกาะลอยฟ้าขนาดยักษ์ ที่ใจกลางเกาะมีเขาวงกตขนาดใหญ่สร้างจากคริสตัลใสที่ส่องประกายสะท้อนแสงอาทิตย์เป็นสีรุ้งงดงาม เมื่อมาถึงทางเข้า พวกเขาก็พบว่ามันเป็นประตูหินขนาดใหญ่ที่ปิดสนิท บนประตูมีตัวอักษรโบราณสลักเป็นปริศนาไว้ว่า ข้าไม่มีเสียง แต่เล่าเรื่องราวได้มากมาย ข้าไม่มีขา แต่พาเจ้าเดินทางไปได้ทุกที่ ข้าคืออะไร หนังสือแน่ๆเลย พี่ไอ้น้ำตอบอย่างมั่นใจ แต่รอบๆบริเวณนั้นไม่มีหนังสือสักเล่ม ก้อนเมฆที่ไม่ได้จ้องแต่ปริศนา กลับเดินสำรวจไปรอบๆ แล้วเขาก็ร้องขึ้น พี่ไอ้น้ำ พี่หมีบูบูมาดูนี่เร็ว ก้อนหินตรงนี้รูปร่างเหมือนหนังสือเลย พี่หมีบูบูเดินไปผลักหนังสือหิน เล่มบนสุดเบาๆทันใดนั้น ประตูหินก็สั่นสะเทือน และค่อยๆเลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นทางเดิน ที่ผนังเป็นคริสตัลใสวาววับอยู่ข้างใน เก่งมากเลย ก้อนเมฆ เธอช่างสังเกตจริงๆ พี่หมีชม ขณะที่พวกเขากำลังจะก้าวเข้าไป ก็มีเงาขนาดใหญ่บินผ่านศีรษะไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงทุ้มๆก้องกังวานว่า ใครกันที่กล้าเข้ามาในเขาวงกตของข้า ฮ่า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 สิ้นเสียง สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ก็ร่อนลงมายืนขวางทางเข้าไว้ มันคือเทโรแดกทิลสีฟ้าสดใสที่มีแววตาขี้เล่น ข้าชื่อเตโรผู้พิทักษ์เขาวงกตแห่งนี้ มันประกาศ ถ้าอยากจะเข้าไปหาสมบัติล่ะ ก็ต้องเล่นเกมกับข้าก่อน เตโรพูดจบก็บินเข้าไปในเขาวงกตแล้วเสียงของเขาก็ดังออกมา จงตามหาเส้นทางที่สะท้อนสีของความกล้าหาญให้เจอสิ ข้างหน้าพวกเขาคือทางแยกสามทาง แต่ละทางมีผนังคริสตัลที่ส่องแสงเป็นสีแตกต่างกัน คือสีแดงสีฟ้าและสีเหลือง สีแห่งความกล้าหาญ ก้อนเมฆพึมพำสีอะไรกันนะ พี่นึกออกแล้ว ไอ้น้ำดีดนิ้ว ตอนที่เราไปสวนลอยฟ้าดอกไม้หัวเราะคิกคัก ที่ให้ลายแทงเรามาเป็นสีแดงสดใสเหมือนดวงอาทิตย์เลย สีแดงต้องเป็นสีแห่งความกล้าหาญแน่ๆ เธอพูดอย่างมั่นใจแล้วจูงมือน้องชาย เดินเข้าไปในทางสีแดง เมื่อเดินลึกเข้าไปผนังคริสตัลเริ่มปรากฏลวดลายแปลกๆขึ้นมาเสียงของเตโรดังขึ้นอีกครั้ง ผนังจะนำทางเจ้าไปแต่ต้องมองให้ดี มองในสิ่งที่ซ่อนอยู่ พวกเขาเดินมาจนถึงทางตัน แย่แล้วเรามาผิดทางเหรอ ไอ้น้ำพูดอย่างกังวลแต่ก้อนเมฆส่ายหน้า ยังก่อนครับ พี่ไอ้น้ำลองดูดีๆสิครับ เขาลองเอามือถือตะเกียงที่พกมาส่องไปที่ผนังในมุมต่างๆ นั่นไง เมื่อแสงไฟส่องกระทบในมุมที่พอดี ลวดลายบนผนังก็ปรากฏเป็นรูป ลูกศรจางๆ ชี้เข้าไปที่ผนังตรงๆก้อนเมฆลอง ใช้มือผลักผนังตรงปลายลูกศรดู เบาดูเบาผนังคริสตัลนั้น ก็เลื่อนเปิดออกเป็นช่องลับ ข้างในห้องลับนั้น มีแท่นหินตั้งอยู่กลางห้องบนแท่น มีลายแทงแผ่นใหญ่กว่าเดิม วางอยู่หนึ่งแผ่น และข้างๆกันนั้นก็มีกุญแจคริสตัลใสแจ๋ววางอยู่อันหนึ่ง เตโรบินมาร่อนลงข้างๆ ยอดเยี่ยมไปเลยเจ้าหนู พวกเธอช่างสังเกตกันจริงๆสมแล้วที่จะได้รับมันไป ระหว่างทางกลับพี่หมีบูบูที่รออยู่บนรถสายรุ้งก็เอ่ยขึ้น เห็นไหมล่ะ การเป็นคนช่างสังเกตมีประโยชน์มากเลยนะ ไม่ว่าจะใช้แก้ปริศนาในเขาวงกตหรือใช้สังเกตสิ่งที่ครูสอนในห้องเรียน ถ้าเรารู้จักมองสิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น และสนุกขึ้นด้วย เมื่อกลับมาถึงห้องนอนไอน้ำกลางลาย แทงแผ่นใหม่ออก ดูมันเป็นรูปของน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีถ้ำอยู่ด้านหลัง ส่วนก้อนเมฆก็หยิบกุญแจคริสตัลขึ้นมาส่องกับแสงไฟ แล้วจู่ๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้น แสงที่ลอดผ่านกุญแจคริสตัลกลายเป็นภาพฉายบนผนังห้อง มันไม่ใช่ภาพธรรมดา แต่เป็นภาพของกลุ่มดาวรูปปลาที่กำลังแหวกว่ายอยู่บนท้องฟ้า ว้าว สวยจังเลย ก้อนเมฆร้อง ลายแทงรูปน้ำตก กุญแจรูปดาวปลา การผจญภัยครั้งต่อไปของเราต้องเกี่ยวกับน้ำและท้องฟ้า แน่ๆเลย